สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาดูลักษณะข้าวนะครับ อายุ 38 วันนะครับ <coughs> ลักษณะข้าวอายุ 38 วันก็ประมาณที่ท่านเห็นอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะน้ำก็เหลือเฉาะแฉะนะครับ เราก็จะปล่อยไปจนกว่าข้าวจะอายุ 42-43 วันนะครับ เพื่อทำการ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ประมาณ 45 วันนะครับ ก็ ข้าวไม่สวยแล้วครับ ก็พอดูได้นะครับ พอคุยกับเขาได้ ก็อยากจะติงคนที่แบบ ว่าผมนะครับ ว่าใส่ยาเยอะใบไม่ไหม้เหรอ ก็แหกตาดูสิครับว่าไหม้ไหม นะครับ ข้าวไอ้ใบเฟือฟ้าน้ำค้างเยอะมันไหม้ไหมล่ะครับ ฉีดไปไม่รู้กี่รอบแล้ว แล้วดูลักษณะมันเป็นอะไรไหมล่ะครับ แล้วตอนนี้ลักษณะ 38 วันเนี่ย เราต้องทำการฉีดยาแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาฉีดยา เพราะว่ามันได้กำหนดการฉีดยาแล้ว เนื่องจากลักษณะที่ท่านเห็นอยู่สวยงามแบบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ท่านคิดเลยนะครับ มันมีทั้ง แมลงไรขาวหวี่ขาวนะครับหนอนกอผีเสื้อหนอนม้วนใบนะครับเพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลทุกชนิดที่อยู่ในนาท่านในลักษณะข้าวแบบนี้ อย่าคิดว่ามันดีนะครับถึงมันจะไม่เป็นเชื้อรากาบใบเหลืองหรือว่าใบส้มเลยเนี่ย แต่ลักษณะข้าวดังกล่าว เป็นลักษณะที่ มีหลายชนิดที่อยู่ในนานะครับโดยเฉพาะบัวนะครับเดี๋ยวผมถอดเป้สะพายปุ๋ยแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งจะไปหว่านปุ๋ยที่นาเป็นการหว่านปุ๋ยแก้ปัญหาบัวมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะส่องให้ดูนะครับว่ามันมีตัวอะไรมั่งที่ ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสจริงๆนะครับ วิธีการสำรวจนะครับก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรนะครับนี่โดยการแหวกอย่างนี้นะครับนี่ แหวกไปอย่างนี้นะครับมันจะมีแมลงหวี่ตัวเล็กๆขาวๆเล็กๆนะครับกระโดด เดี๋ยวไปหาที่หนาๆก่อนนะครับตรงนี้มันยังไม่ค่อยหนาเนาะ น่าจะเป็นมุมนี้หนาสุดนะครับเดี๋ยวเผื่อจะเจอเนาะ ก็นี่นะครับตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเนี่ย คุณจะให้ผมเป็นคนช่างสังเกตแบบนี้ใช่ไหมนี่ตัวที่หนึ่ง เพี้ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะเพี้ยนะครับเนี่ย นะครับลักษณะเพี้ย กระโดดสีน้ำตาลนะครับเนี่ย เขาเรียกเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลอ่ะหนึ่งตัวแล้วนะบอกให้ผมเป็นคนช่างสังเกตครับหนึ่งตัวแล้วนะครับ ช่างสังเกตก่อนนะช่างสังเกตสองนะครับสองนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสอง บินไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยว แม่ต้องใช้โทรศัพท์ระดับนี้ซูมกันเลยนะครับไม่งั้นก็ไม่เห็นภาพนะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรครับ ไอ้นี่เรียกว่าบัวน้ำนะครับนี่นะครับ ลักษณะบัวน้ำนะครับไอ้ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อข้าวเนาะ นี่คือลักษณะบัวน้ำนะครับตัวสีแบบนี้บัวน้ำนะครับ ถ้าเป็นบัวจริงๆจะไม่ใช่สีนี้นะครับจะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะครับตัวเหมือนกันแต่ออกเขียวๆนะครับ นู่นมีตัวนู้นอีกตัวนะครับตัวนู้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว อยากให้กูเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหม แม่งกูก็อย่าเป็นคนนั่งสังเกตวิเคราะห์แบบนี้เลยไอ้นั่นอีกตัวครับ ไอ้นั่นก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับเห็นไหมนั่นนะอยู่ข้างล่างนะ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ โอเคนะครับแล้วไอ้ลักษณะกาบใบที่ออกขอบแห้งอย่างนี้เกิดจากยาที่คุณฉีดนะครับไม่ต้องตกใจก็ปล่อยให้มันขาวไปนะครับโฟกัสแต่ยอด นี่นะครับนี่ตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นตระกูลปากดูดเพี้ยทั้งนั้นเลยนี่นะครับ อันนี้ก็ ตัวอ่อนเพี้ย ลายขาวนะครับแต่เป็นอันนี้เป็นตัวแม่นะครับเป็นตัวแม่ของเพี้ยลายขาวนะครับเมื่อกี้เจอ3ตัวนะครับเพี้ยลายขาวตัวนี้นะครับแล้วเมื่อกี้ก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เพี้ยกระโดดหลังลายนะครับเจอ3แล้วนะเดี๋ยวแต่บัวยังไม่เจอนะครับเจอแต่บัวน้ำ ตัวต่อไปก็ที่อยากให้โฟกัสนะครับ นี่นะครับไอตัวนี้เขาเรียกแมงม้วนนะครับเรียนรู้กันไว้ก่อนเรียนรู้เดี๋ยวจะ นี่นะครับ เห็นไหมครับไอเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับตัวนี้ นี่ไอตัวสำคัญคือตัวนี้ นี่นะครับนี่ นี่นะครับไอนี่ไม่ใช่แมงม้วนแล้วนะครับไอนี่เป็นแมงบัวนะครับ เนี่ยคุณดูลักษณะนะครับเนี่ยนะครับลักษณะแมงบัวนะครับเนี่ย คุณเห็นไหมครับเนี่ย ไอตัวแบบเนี้ยเนี่ยเรียกแมงบัวนะครับชัดเจนเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ย เห็นไหมครับหนึ่งตัวนะแมงครบแล้วไอ้จะมาแทบจะครบเลยอย่างเงี้ยนี้หมดแล้วครบแล้ว เหลือผีเสื้อสีน้ำเหลือ ผีเสื้อสีขาวนะครับผีเสื้อสีขาวก็ลองแหวกดูก่อน นะครับนี่บินอยู่นู่นนะครับนู่นที่บินเล็กๆอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่พวกตระกูลเพี้ยนะครับผีเสื้อน้อยมากนี่นะครับนี่บินอยู่นู่นนะครับนี่นู่น นั่นนะครับนั่นไอ้นั่นแหละครับนั่นไอ้สีขาวๆที่บินเกาะอยู่นั่นนะครับนั่นไอ้สีขาวๆปีกอยู่นะอันนั้นแหละครับเรียกว่าผีเสื้อหนอนม้วนใบนะครับมันจะชอบมาในลักษณะใบเฟื้อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปกันต่อนะครับไปสำรวจกันต่อนะครับเพื่อจะเจออะไรใหม่ๆอีกตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับพวกตระกูลแมลงปากดูดที่เกิดใบส้มใบลายทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูก่อนนะครับ ผมจะต้องค่อยๆวิเคราะห์ดูก่อนนะครับ แม่งอยากให้กูเป็นคนวิเคราะห์จังเลย กูวิเคราะห์แล้วถ้ากูรู้แล้วกูจะวิเคราะห์ไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไร เหนื่อย นี่นะครับ นี่ เห็นยังครับ ตัวนี้เรียกว่าเพี้ยกระโดด หลังลายนะครับ นี่เรียกเพี้ยกระโดดหลังลาย มันจะไม่เหมือนหลังส้ม ไม่เหมือนสีน้ำตาลนะครับ และก็ไม่เหมือนลายขาว ตัวนี้เรียกเพี้ยกระโดดหลังลาย ตัวนี้ทำให้เกิดไวรัสนะครับ หรือเกิดแบคทีเรียในนาข้าวเรียกว่าใบส้มใบเหลือง ข้าวไม่โตนะครับ ก็คือตัวนี้ ส่วนลายขาวเมื่อกี้จะเกิดใบส้ม ตัวนี้ จะเกิดใบส้มตระกูลเดียวกันนะครับ พวกนี้ทำให้เกิดใบส้มทั้งหมดยกเว้นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล ถ้าไอเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะทำให้เกิดใบเป็นฟางนะครับ ใบแห้งใบเป็นฟาง ส่วนลักษณะตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเป็นบัว ไอ้นั่นมันจะ ทำให้ข้าวท่าน ไอ้เมื่อกี้จะทำให้ข้าวท่านเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นถ้าเป็นบัวเมื่อกี้จะเป็นหลอดหอมนะครับ เห็นไหมครับ มันมีบัวน้ำนะครับ บัวน้ำจะเป็นตัวใสๆมันจะคนละชนิดกันนะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้เรียกบัวน้ำนะครับ นี่ อันนี้เรียกบัวน้ำนี่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ตัวนี้เรียกบัวน้ำนะครับ นี่ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ อันนี้เรียกบัวน้ำไม่มีปัญหานะครับ บัวน้ำเนี่ย ไอ้นั่นมันจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ตัวแพร่พาหะมันเยอะนะครับ ส่วนเนี่ย ทำไมเราต้องฉีดยาหลายกลุ่มหลายตัว นะครับ อันนี้เรียกตัวมวลกินไข่เพี้ยนะครับ แมงมวนนี่ไอตัวพวกนี้ไม่น่ากลัวนะครับ ไอพวกนี้เป็นตัวกินไข่เพี้ยนะครับ แมงมวนไอพวกแมงมวนไอพวก แมงมุมไอพวกเต่าทอง พวกนี้เป็นตัวกินไข่เพี้ยนะครับ เนี่ย ทรงอันนี้ก็แมงมวนนะครับ นี่ก็แมงมวน เห็นไหมครับว่ามิตรในนาข้าวเรามันก็เยอะนี่นะครับ นี่ก็แมงมวนนะครับ นี่ก็แมงมวนนะครับ นี่เห็นไหมมันจะบินได้นะครับ มันจะบินได้มันก็บินไปหากินไข่ อันนี้เป็นมิตรดี เข้าใจยังทำไมผมถึงบอกว่าอย่าไปใช้ยาน็อก อย่าไปใช้ยาน้ำมัน อย่าไปใช้ยาที่ฆ่ามั่วซั่วนะ เพราะว่า ถ้าท่านไปฆ่า มั่วซั่วไปหมดเนี่ยไม่ได้ดูตาม้าตาเรือนะฆ่ากันอย่างเดียวเอาแต่สัก ชอบใจแมลงตายหมดนาอย่างเงี้ยชอบนะครับ ชอบแบบสักแมลงตายหมดนาอย่างเงี้ย ก็นามึงก็เกียมตัวหมดไปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไอ้แมลงพวกนี้มันตายไปด้วยนะครับ แมลงที่เป็นมิตร นะครับ มันก็จะตายไปด้วย ฉะนั้นรักษาไว้ให้มันเหลือไว้มั่งนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะ ข้าวนะครับ เนี่ย ครับต้นมันก็จะแข็งนะครับ เออผมก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยกับคนบูลลี่เหนื่อยกับคนติเตียนมากมายนะครับ ก็ ยังมีหน้ามาย้อนถามอีกว่าทำนา จะเหลือกำไรเท่าไหร่ กูก็พูดได้เต็มปากว่ากูไม่เคยเจ๊งอะทำนา นะ ถ้าเจ๊งกูคงจะได้วิชาได้ความรู้ที่เหนือกว่าที่กูทำมาแน่นอน กูก็อยากให้กูเจ๊งอะนะ โอเคนะครับก็เนี่ย มันจะมีหลักๆอยู่แค่นี้แหละครับในฤดูหนาวนะในฤดูหนาวที่แบบเจอกันบ้าระห่ำเลยนะครับก็คือเพี้ยนะครับตระกูลเพี้ยทุกชนิดเลยที่อยู่ในนาข้าวสวยๆแบบที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ย เพี้ยนะครับผีเสื้อม้วนใบกับหนอนกอน้อยเห็นไหมครับมันแทบจะไม่มีเลย เพราะว่า ฤดูเนี้ย หญ้ามันอ่อนครับ พวกลูกหญ้าที่อยู่ตามริมคะนามันเยอะนะครับมันอ่อนแล้วก็มีลักษณะที่ข้าวเราแก่ก่อนนะครับแข็งกว่า แต่เพี้ยนะมันจะมาอยู่ในนาเราเยอะนะครับ แต่ถ้าหลุดหนาวไปแล้วระวังให้ดีนะครับม้วนใบจะโคตรของม้วนใบเลยนะครับ ส่วนไอ้ใบจุด ใบลายใช่ไหมครับใบจุดใบลาย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับใบจุดใบลายเนี่ย นี่สภาพอย่างนี้นี่เรียกว่าสภาพดินไม่ดีนะครับเนี่ยข้าวที่ใบไม่ยอมเฟื้อฟ้านะครับไม่เหมือนไอ้พวกมุมมุมนู้นเนาะอย่างเงี้ยก็บอกแล้วไงบอกเสมอว่าดินมันไม่ดีนะครับ ก็คือมันไม่ใช่นาเรา นะครับจะไปบำรุงดีมันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่นาเรา นะถ้านาเราเราจะไม่เถียงหรอกนี่ใช่ไหมครับไอ้โรคแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าโรคใบจุดนะครับเนี่ย ใบจุดใบลายเนี่ยนะครับโรคแบบเนี้ยใบจุดใบลายนะครับ เนี่ยที่คุณถามกันมาเยอะมีปัญหาอะไรเนี่ยวิธีดูนะครับ ให้คุณขี้ขึ้นมาดูอย่างนี้ก่อน เนี่ยขี้ขึ้นมาดูนะครับ ขี้ทุกใบเลยนะครับที่มันมีอาการม้วนขาวแบบนี้ปลายใบม้วนขาวแบบนี้ขี้มาดูก่อนนะครับ ขี้มาดูเสร็จถ้าเจอตัวสีดำๆเล็กๆอยู่ในม้วนที่เราขี้มาเมื่อกี้นี้นะครับ เรียกว่าเพี้ยไฟนะครับ มันแทบจะเจอทุกอย่างเลยเห็นไหม แล้วไอ้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ลักษณะแบบนี้นี่นะครับไอ้ใบจุดแบบเนี้ย ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันไม่ได้น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าระบาดหมดนาข้าวคุณมันจะไม่เฟื้อใบไม่กินปุ๋ยไม่งามไม่แตกกอไม่มีหาอะไรเลยนะครับพูดง่ายๆอันนี้นะครับนี่ผีเสื้อนะครับนี่อันนี้คือหนอนม้วนใบนะครับผีเสื้อแม่ของม้วนใบนะครับ นั่น อย่างนั้นนั่นแหละครับเรียกว่าม้วนใบนะครับตัวนั้นเรียกผีเสื้อม้วนใบนะครับ นี่นะครับลักษณะหนอนกอ นี่นะครับลักษณะหนอนกอจะเป็นงี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะยอดจะแดงนะครับยอดจะแดงเสร็จแล้วถ้าคุณใช้ยาดี ข้าวมันจะสลัดยอดใหม่ เห็นไหมครับว่าไอ้ยอดแดงเนี่ยไอ้ยอดแดงต้นเนี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใบละนะครับแล้วมันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่คือยอดตรงนี้ ยอดกลางขึ้นมาใหม่แล้วผลผลิตก็ไม่เสียหายข้าวก็ไม่เน่าไม่ยุบเป็นหลุม นะครับ โอ้ยทำข้าวกระจอกนะครับพูดได้เต็มปากว่ากระจอกฤดูไหนก็กระจอกนะครับ ท้าเลยนะพี่ทำข้าวหลับตาทำพี่ นะยิ่ง เขาพัฒนาพันธุ์ดีๆพันธุ์เจ๋งๆมาด้วยนะพี่นะทำเปียกสลับแห้งด้วยนะพี่นะโอ้โหไม่ต้องพูดเลยพี่ สวยงามแบบเดินกอนี่แบบ กอนี่บึบบับเลยพี่ใส่ให้มัน หนักๆหน่อยนะหนักๆหนักๆแบบหนักๆเข้าปลูกหน่อยเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าไอ้พันธุ์เนี้ยมี 300-400 เมล็ดนะสมมุติว่าไอ้พันธุ์303เนี่ยเขาบอกว่ามี 200-300 เมล็ดใช่ไหมใส่แม่งหนาๆเลยพี่ใส่แม่งสัก3 ถังครึ่งพี่ เพราะมันมี300เมล็ดเราต้องการแค่120เมล็ดเราก็ได้แล้ว120เมล็ดนี่เราก็ได้แล้วไร่ละเกือบ2 ตันแล้วพอแล้วแล้วคราวนี้เราก็หว่านให้หนา แล้วมันอยากจะแตกกอก็ให้มันแตกไปนะครับแล้วเราก็มา ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาปล่อยแห้งนะเนี่ยปล่อยแห้งแบบผมเนี่ยผมก็ปล่อยแห้งนะเห็นไหมครับเนี่ยปล่อยให้มันแห้งเองแล้วถามว่ากลัวหญ้าไหมไม่ได้กลัวจะไปกลัวทำไม ฤดูหนาวหญ้าไม่ดูนี่ดูหญ้าริมคะนา เห็นไหมหญ้าริมคะนาแม่งยังเตี้ยอยู่เลยยังไปไหนไม่ได้เลย โอ้ย จะมีอะไรพูดคุยทำเงี้ย ทำอย่างนี้มันก็ง่ายไปกระจอกไปทำนาเนี่ย นะครับ มันไม่สนุกพี่ทำนาก็อยากจะเจอเรื่องที่มันไม่ดีเหมือนกันนะแต่มันไม่เจอมันไม่เจอก็ไม่มีอะไรจะโม้อะพี่ไม่ได้มีอะไรจะโม้จะคุยนะครับ บางทีเราเจออะไรที่มัน ดุนะครับดุแบบดุดันทำลำบากทำเหนื่อยสนุกพี่ตั้งแต่ผมได้ ทำ คลิปทำวิดีโอสอนพวกพี่ผมแม่งมีความสุขนะพี่มีความสุขตรงที่ว่า ผมอยากให้ผมเจอแมลงโหดๆเจอสิ่งเลวร้ายที่แบบ ผมแบบ มันเกิดปัญหาเว้ยรับมือไม่ไหวเครียดเลยเฮ้ยผมก็ลงคลิปพี่ ให้มันเกิดอย่างนั้นผมก็ลงไม่ต้องกลัวผมไม่ทิ้งพี่ผมไม่หนีปัญหาทุกอย่างนะผมถ่ายให้ดูหมดนะพี่ แล้วก็ไม่ต้องมาบูลลี่กันอีกนะว่าเฮ้ยแม่งต้องเดินลงกลางไร่กลางนาเฮ้ยกูบอกแล้วกูไม่ลงหรอกเปื้อนนะเดินดูริมๆก็พอแล้วมั้ง นะจะให้กูไปเดินดูกลางไร่กลางนากูคงไม่เดินหรอก นะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่ข้าวหางนะครับนี่ไม่ใช่ไม่มีนะพี่ข้าวหางนะครับ นี่แหละครับเรียกข้าวหาง ยิ่งคุณตัดใบมากเท่าไหร่ยิ่งคุณตัดมันมากเท่าไหร่ดูมันดูกอมันนะครับ นี่เขาเรียกข้าวหางนะครับ คุณต้องถอนเง่าถอนคอมันอย่างเดียวนะครับเนี่ย ถอนเง่าถอนกอมันขึ้นมาอย่างเดียวนะครับไม่งั้นมันก็ไม่ตาย นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ยิ่งตัดกลีบใบมันก็ยิ่งแตกไปเรื่อยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นนาของเขานะครับมันก็มีบ้างนะครับเนี่ย เราต้องยกกอเนี้ยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยยกกอเนี้ยขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าพวกอันเนี้ย มันเก่งนะครับแตกแขนงข้างได้เก่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่ารากมันแตกแขนงข้างเหมือนหญ้าไทรครับมันเก่ง ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ฉีดยานะครับถ้าใครสนใจอยากรู้ยาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายบอกให้นะครับ ก็ผมไม่อยากถ่ายยาแล้วนะบูลลี่กันเยอะจัดก็ พี่ๆก็ไปหาสุ่มกันเอาเองแล้วกัน แต่ก็ฝากเตือนการใช้ยาควรใช้ยาในกลุ่มตระกูลที่แบบดูดซึมดีกว่านะครับหรือว่าเลือกทำลายตัวที่เราอยากจะทำลาย ก็แนะนำว่าฤดูหนาวเนี่ยมีแค่เพี้ยนะครับเพี้ย ผีเสื้อม้วนใบ แล้วก็คุมไข่ให้ดีนะครับพวกบ่งพวกบัวก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องเชื้อราอะไรพวกนี้ พี่ก็พิจารณาเองจะใส่ไม่ใส่ นะครับ ตามนี้เนาะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ปล่อยแห้งไปจนกว่าจะได้ 45 วันแหละครับ ค่อยเติมน้ำใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายเนาะรอบรับท้อง ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ